<coughs> ไม่ได้เข้าตั้งนานไรเฮียมาดิมีสปินเก็บไว้ขอมิคาเอลไคเซอร์ ที่เป็นการชี้ชะตานะ ว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่านั่นแหละว่าจะได้ลง Blue Lock ต่อหรือเปล่า ชี้ชะตาไม่หรอกเว้ยจริงๆก็คืออยากจะลง Blue Lock แหละคือคุยกับน้องที่แบบคนที่รู้จักไปแล้วแหละมันจะลง Blue Lock ซึ่งก็ขอให้ได้ไคเซอร์นะ ถ้าไม่ได้ไคเซอร์ก็จะเอาแล้วแหละนะ เฮ้ยมันเกลือมันแบบมันเกลือจริงๆนะเว้ยเกมเนี้ยแบบมันเกลือเกินไปเว้ย กูรับไม่ได้มันเกลือขนาดนี้ กูรับไม่ได้ กูต้องการในนางหงีเหี้ยล็อกออฟ เลโอไม่เอากูต้องการมิคาเอลไคเซอร์อะ ไก่ฟ้าไคเซอร์ไม่ก็เอาอิซากิก็ได้ ไม่เอาซาเอะนะกูไม่ซาเอะซาเอะไม่เป็น ดอนก็ได้นะดอนก็ได้แต่ไม่เอาอยากไม่อยากเล่นดอนเท่าไหร่ ตอนมันน่าเบื่อ Come on bro bro ดีๆ bro เอาดีๆโบ มึงตูดโบแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย โมนิวอิซากิก็นะ ถ้ากูล็อกไว้นี่มีโอกาสได้ไหม ไม่สีแบบเป็นแบบเหมือนกันวะ โอ้ no no come on come on come on เซชิโร่ไม่เอา ขี้นางหงีเซชิโร่เนี่ยไม่เอา Bro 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 please bro bro please 13แล้วนะเนี่ยโน่ ใช่ คิงกูไม่เอาคิงได้ไหม โอ้ดว่าคิงกูด่าไอ้สัตว์ ดูท่าดิยังโง่เลยเฮียกูไม่เอาคิงเว้ยเอากดไล่ไปไหนแล้วเนี่ย เอาไอ้เฮียไม่เอาคิงนี่น้อง กูขออย่างอื่นได้ไหมไอคู่อย่างเงี้ยลินคุนิกามิ เนวาชิระตัวอะไรวะอัปเดตใหม่เออ อัปเดตใหม่เนวบาชิระอัปเดตใหม่เออ ตัวใหม่ก็มีนี่หว่า ยูกิมิยะได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้มั้งไม่อยากเล่นป่ะ กูไม่อยากเล่นตัวนี้ กูต้องการอะไรที่มันดูดีกว่านี้ Come on ไม่เอาหนาพี่ชาย ไม่เอาหนาพี่ชาย มัวพี่ชายจะเกินไปละ พี่ชายจะเกินไปแล้วนะเว้ย พี่ชายจะเกินไปละกูไม่อยากเล่นซาเอะซาเอะกูเล่นไม่เป็นอ่ะ กูขอได้ไหมขอตัวคาร์ดอ่ะ 2.5% อ่ะ Come on เลโอไม่เอาดิ มาในมึงนี่แหละสัตว์ ไม่มาอย่างอื่นแล้วนางงี้ด้วยไอ้เหี้ย ไม่มีอย่างอื่นแล้วไอ้สัตว์ โอ้5ครั้งสุดท้ายน้อง มึงก็เกินไปว่ะ โอ้น่า bro Come on นะ Come on กวนเนียงไปจะได้นะ3ทีไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ส่งนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยมาแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยลินเว้ยมาลินก็ได้ไอ้เหี้ย โอเคทุกคนอยู่ช่องKUMAอีกแล้วครับผมซึ่งแม่งนี่เป็น Blue Lock EP ที่15นะ ซึ่งแม่งหายไปนานมาก Blue Lock เนี่ย นะก็ เล่นกันเลยเว้ยเราจะเล่นกันเลยกูเป็นกองกลางดีกว่าไหมอ้าวเล่นไม่ได้ bug ออกเกมก่อน โหลดว่ะไม่โหลดว่ะ กูจะไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ซึ่งฝีมือกูจะกระจอกกว่าเดิมนะเพราะกูไม่เล่นนานแล้วอ่ะ มาก็ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย พุงใครวะเนี่ย น่าบรอโอ้บรอแม่งไม่มีเหี้ยโหลดเลยไงวะ แป๊บนั่งกูตั้งค่าอะไรป่าวะ ใช่กูว่าแล้ว ไอ้สัตว์ ไปไหนแล้วบอลกู ว่าแหลกว่ะ แหลกจังเลยอ่ะแหลกจังเลยอ่ะ Blue Lock แล้วบอกทำไมมันแหลกอย่างงี้อ่ะ ทำไมมันแหลกอย่างงี้วะ ถามจริงดิ เอาเดี๋ยวไปไกลไปไกลขนาดนี้เลยเหรอวะอัปเดตอะ ทำไม skill เป็นภาษาไทยไว้สัตว์ ภาษาไทยไม่เอาดิดู กูไม่อยากเล่นภาษาไทยอ่ะ ต้องการเป็นภาษาอังกฤษออกมาละ มี curve shot กับเลี้ยงผ่านใช่ไหม ตัวพันนี่ไอ้เหี้ย ตัวพันนี่ที่ให้กูมา ส่งมาดิเพื่อน โอ้เหี้ย เหี้ยไคเซอร์เหี้ยไคเซอร์มันโกงไอ้เหี้ยกูอยากได้ไคเซอร์ไอ้สัตว์เนี่ยอยากได้ไอ้เหี้ย มึงก็ไม่ให้กูเนาะ ให้แต่อะไรไม่รู้เนี่ย น้องคนใต้กูได้แต่ของดีๆเหี้ยกูได้เหี้ยก็ไม่รู้เนี่ย Come on ไอ้เหี้ยเขาไม่ส่งว่ะ เขาอีโก้ว่ะไอ้เหี้ยเกลียดสุดๆเลยอ่ะ พันนี่อ่ะเกลียดสุดๆเลยอ่ะ แย่งเพื่อนแย่งเพื่อนได้ไหม ไม่มี skill แย่งเพื่อนไหมตอนเนี้ยไม่มีมั้งใช่ไหม แม่งรับไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะ เราต้องแบบเก่งกว่านี้เก่งขึ้นมาอีกอะ ทำยังไงให้เก่งขึ้นกว่านี้วะไอ้สัตว์ ไม่เก่งกว่านี้แล้วกูอะได้แค่นี้แหละไอ้สัตว์ เพื่อนก็ไม่ส่งเหมือนเดิมนะ เหี้ยไม่ส่งไอ้สัตว์ มึงก็ไม่ส่งเลยเนี่ยโอ้ยเหี้ยไม่มีใครส่งเลยว่ะ เหี้ยไม่อยากเล่นเกมนี้มันไม่มีใครส่งไงไอ้สัตว์ เล่นเกมบอลแบบปกติปกติดีกว่าเนี่ย แล้วก็เข้าก็ไม่เข้าเว้ยผมขอหน่อยพี่มึงออกมาอีกอะ ไปไหนวะนั่นนะบอลว้านะ ชอบทำอะไรยากๆได้มึงอะ skill แย่งกูไม่มี skill นึงแย่งกันไม่ค่อยได้เพื่อนก็ไม่ค่อยส่งบอล คุยอะไรก็ไม่รู้เอ้ากูได้บอล โอ้กด skill ไม่ได้ไงวะ เนี่ยใครเซิร์ฟมันแย่งบอลเพื่อนได้อะ ขี้โกงที่ไป แย่งแหละเอามาละมาละไอ้สัตว์ มาละ เหี้ยมึงแย่งกันเองแล้วไอ้ควายไอ้โง่เหี้ยกูออกเกมแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบื่อไอ้สัตว์ เบื่อชิบหายไอ้เหี้ย ห่วย แม่งเอาแล้วไอ้เหี้ยเข้ามาก็โดนยิงแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูเหนื่อยแล้วสัตว์ เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรมันเกิดเหี้ยขึ้นเนี่ย กูมึงเข้าเมื่อกี้มึงไม่โหลดเลยไงเนี่ย แหลกแหลกแล้วไอ้เหี้ยแหลกแล้วไอ้สัตว์ กูแหลกแล้วไอ้เหี้ย อีโก้อย่างไรนะพวกมึงอะ เหี้ยแล้วเนี่ย แล้วมันเหี้ยเนี่ยลูกใครเนี่ยไอ้สัตว์ลอยตามเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย กูจะรู้ไหมตัวเหี้ยอะไร ใครเซอร์อะ เข้าไปแล้วเหี้ย ขี้โกงที่ไหน ตัวพันนี่กูไม่เคยได้หรอกไอ้สัตว์ หรือต้องสุ่มต่อวะ กูหลอกก่อนไอ้สัตว์ กูหลอกแล้วกูหลอกทีนึงแล้วกู curve shot ไปไกลๆเลยไปแกไอ้สัตว์ พี่นู่นมันมึงไอ้เหี้ย ไปเอาบอล ไอ้พวกโง่ นะ เรา มันแหลกงี้วะ มึงก็เดทคุยอะไรมันเนี่ยมันแหลกงี้วะ มึงแก้บั๊กของมึงเนี่ย เย้เข้าแล้วเย้เย้คุย ว้าวสนุกจังเลยว้าวสนุกจังเลยว้าวว้าว ว้าวว้าวเกมนี้สนุกมากเลยครับว้าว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 โอ้ว้าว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 เอฟเฟกต์สวยมากครับว้าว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  โอ้ว้าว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  ส่งมาครับว้าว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 ส่งมาครับพี่ ไอ้ขี้ไอ้นี่มันส่งมาอีกไอ้สัส เตะไปไหนน่ะ เตะไปพ่อไงวะ ต้มวัวอะไรวะเนี่ย ต้มวัวอะไรวะเนี่ยถามจริง แหลกแหลกมาก มึงก็เดทคุยอะไรมาเนี่ยน้อง ทำจริง มึงอัปเดตคุยอะไรมาเนี่ย ทำจริงดิ ทำจริงอ่ะมึงอัปเดตของวันนี้มานะ ของวันนี้นะ โอ้ เครียดว่ะ ไหนคำพัฒนาอยู่ไหนวะ ว้าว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 ครึ่งสนามเหมือนเดิมว้าว ใครนอนอยู่นั่นมันน่ะ ตายยัง ว้าวเก่งมากเลยว้าวว้าวออกมาแล้วคุยแล้วว้าว ว้าวพี่ชายว้าวว้าวตัวเหี้ยมันน่ะ ทำไมท่าดีวะมึงอ่ะ โอ้โหย เตะไม่พองเลยวะ นี่ก็ไม่ส่ง แล้วก็ยิงโง่ๆไอ้เหี้ย อ๋อส่งให้เพื่อน อ๋อไอ้เหี้ยเหี้ยตูดแม่งไอ้สัตว์ คุย เย่ชนะเย่เย่เย่เกมกระจอกไอ้เหี้ย คุย คลิปหน้าลงไหมครับดีกว่า ผู้เล่นไอ้เหี้ยไม่ลงไหมครับหรอกไอ้สัตว์ ซูมต่อดีกว่าว่ะ ดินแม่งส้นตีนหมายไป กูขอโอลิเวอร์ไอคูได้ไหมไม่ก็เนลบาจิระ กูสัญญาว่าจะไม่มี part ต่อไปแล้วไอ้เหี้ยพอกันที